ก่อนจะรับฟังอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบันทึกข้ามภพเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และเรื่องราวสนุกๆจากทางเรา
กลางดึกสงัด ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าทึบ และลำคลองที่เงียบสงบ มีเรื่องเล่าขานกันถึงต้นตะเคียนต้นใหญ่ ที่ตั้งอยู่ริมคลองสายลับ ลือกันว่าต้นตะเคียนนี้เป็นที่สถิตของแม่ตะเคียนทอง วิญญาณหญิงสาวผู้เลอโฉม ที่มักปรากฏตัวในชุดไทยสีทองอร่าม เธอจะมอบโชคลาภให้ผู้ที่เคารพ แต่สำหรับผู้ที่ลบหลู่ ชะตากรรมที่รออยู่คือความตายที่น่าสะพรึงกลัว คุณยายคำปัน ผู้เฒ่าที่อยู่ในหมู่บ้านมาตั้งแต่ยังสาว กำลังนั่งเล่าเรื่องราวในอดีตให้หลานๆฟัง รอบกองไฟที่ส่งเปลวสีส้มไหวไปมา ยายคำปันเล่าเรื่องแม่แก้วกัญญา หญิงสาวรูปงามที่สาบสูญในป่าตะเคียนเมื่อเกือบ100 ปีก่อน ยายจำได้ดี ในคืนหนึ่งมีพ่อแม่ของแก้วกัญญาวิ่งมาขอความช่วยเหลือทั่วหมู่บ้าน ว่าลูกสาวของพวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านบางคนบอกว่า แก้วถูกเสือคาบไป บ้างก็ว่าเธอจมน้ำในคลองลับ แต่ยายรู้ รู้ว่าเธออยู่ในป่านั่น กับต้นตะเคียนใหญ่ เด็กๆฟังอย่างหวาดกลัว แต่ยายคำปันยังเล่าต่อว่า แก้วกัญญาไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เธอคือเจ้าของต้นตะเคียน หากใครคิดลบหลู่ หรือทำลายบ้านของเธอ เธอจะตามเอาคืน ในขณะที่ยายคำปันกำลังเล่า อยู่ๆลมแรงก็ตั้งขึ้นอย่างไม่มีที่มา เปลวไฟกองใหญ่แทบจะดับลง พร้อมเสียงใบไม้ในป่าดังสั่นสะเทือน เด็กทุกคนเงียบงัน มีเพียงเสียงของยายคำปันที่พึมพำเบาๆว่า แม่แก้วกัญญา แกมาแล้ว ครั้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ก่อนที่หมู่บ้านจะถูกตั้งขึ้น ชาวบ้านกลุ่มแรกที่มาสำรวจพื้นที่เพื่อทำการเพาะปลูก เล่าว่าพวกเขาพบต้นตะเคียนใหญ่ยืนเด่นกลางป่า ใต้ต้นนั้นเต็มไปด้วยรากไม้ขนาดใหญ่ ที่เหมือนถูกถักทอราวกับผ้าไหม พวกเขาพยายามตัดต้นตะเคียนเพื่อเคลียร์พื้นที่ แต่ขณะที่เลื่อยไม้อยู่นั้น ก็มีเสียงร้องไห้ของหญิงสาว ดังก้องขึ้นจากทุกทิศทางรอบป่า หนึ่งในชาวบ้านที่ชื่อลุงหมัน เล่าว่ามือของเขาเหมือนถูกอะไรบางอย่าง ฉุดกระชากจนเลื่อยหลุดจากมือ เขาหันไปเห็นเงาร่างของหญิงสาว ยืนมองอยู่ใต้ต้นตะเคียน แต่ในชั่วพริบตาเธอก็หายไป ลุงหมัดเลิกยุ่งกับต้นตะเคียนและรีบกลับบ้านทันที ในวันต่อมาเขาล้มป่วยอย่างปริศนา และเสียชีวิตลงใน3 วันต่อมา เมื่อมีข่าวลือเรื่องแม่ตะเคียนทอง ชาวบ้านที่ศรัทธาในโชคลาภได้พากันนำผ้าสบายสีทอง และเครื่องเซ่นมาถวายเพื่อขอเลขเด็ด บางคนสมหวัง แต่บางคนกลับถูกหลอกหลอน ในคืนหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อชัย ฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทย มาเรียกเขาให้ออกไปที่คลองลับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเดินลุยน้ำไปในยามค่ำคืน และพบว่ามีแสงสว่างวุบวาบใต้ต้นตะเคียน ชายเดินเข้าไปใกล้ แต่แล้วก็ต้องตะลึงในสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า เมื่อพบว่าที่แสงนั้นไม่ใช่ไฟ แต่คือดวงตาของหญิงสาวนับสิบคู่ ที่มองเขาด้วยรอยยิ้มที่เย็นเยือก ชายรีบวิ่งกลับมาอย่างคนเสียสติ และเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟัง ก่อนจะเสียชีวิตในวันถัดมา เมื่อหลายเดือนต่อมา มีนายช่างใหญ่ชื่อสมนึก พร้อมลูกน้องและเครื่องจักรหนักเริ่มเข้ามาที่ริมคลองแห่งนี้ เพื่อโค่นต้นตะเคียนยักษ์ หลังจากนายทุนใหญ่ในตัวจังหวัด ซื้อพื้นที่ป่าแถบนั้นทั้งหมด เพื่อสร้างเป็นรีสอร์ทหรู ชาวบ้านบางคนมองดูด้วยสายตาเป็นกังวล เพราะรู้ดีว่าต้นตะเคียนต้นนี้มีตำนาน และความลึกลับที่สืบทอดต่อกันมา อย่าทำเลยพ่อหนุ่ม ต้นไม้ต้นนี้ไม่ธรรมดา ยายคำปัน พยานแห่งยุคและผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน กล่าวเตือนสมนึก แต่เขากลับหัวเราะออกมาและพูดว่า ต้นไม้ก็คือต้นไม้ จะไปกลัวทำไมกับเรื่องเล่าไร้สาระ ขณะที่เลื่อยยนต์เริ่มกัดกินลำต้นตะเคียนยักษ์ เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มปะทะความเงียบงันของป่า ทันใดนั้นเอง เสียงหวีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนหรือสัตว์ แต่มันเหมือนเสียงของผู้หญิงที่กำลังทุกข์ทรมาน ช่างไม้คนหนึ่งหยุดเครื่องยนต์ และมองไปรอบๆและเอ่ยว่า พี่นึกได้ยินไหม เสียงใครร้อง เสียงลม อย่ามาเรื่องมาก พวกมึงรีบทำงานเข้า สมนึกตะโกนกลับ พร้อมเร่งให้ทุกคนทำงานต่อ แต่ไม่นานฟ้ากลับมืดครึ้มหนักขึ้น และลมกรรโชกแรง ราวกับพายุใหญ่กำลังก่อตัว ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีวี่แววของฝนฟ้าคะนองเลย ระหว่างที่ต้นตะเคียนใหญ่ค่อยๆล้มลง เสียงดังของต้นไม้ที่ล้มกระแทกพื้น ตามมาด้วยการสั่นสะเทือนเบื้องล่าง เผยให้เห็นหลุมลึกที่เต็มไปด้วยรากไม้พันกันยุ่งเหยิง ราวกับรากนั้นกำลังดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด ทันใดนั้น เสียงลึกลับก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงสะอื้นของผู้หญิง เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนลูกน้องของสมนึกบางคนต้องถอยออกมา พี่นึก ผมว่าไม่ดีแล้ว พี่ได้กลิ่นอะไรไหม ช่างคนหนึ่งพูดพร้อมสูดอากาศที่มีกลิ่นคล้ายดินเปียก และกลิ่นเน่าเหม็นที่มาจากใต้ต้นตะเคียน หยุดพูดมาก ทำงานต่อ สมนึกไม่สนใจคำเตือน แต่ในขณะที่เขากำลังสั่งให้เคลื่อนย้ายซากต้นตะเคียนขึ้นรถบรรทุก เสียงหัวเราะเบาๆ แต่เย็นเยือกกลับดังมาจากกลางป่า ช่างหลายคนมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ในคืนนั้นเอง สมนึกฝันร้าย เขาฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยสีทอง เดินเข้ามาหาเขาด้วยแววตาเศร้า เธอพูดเพียงว่า มาทำลายบ้านของฉันทำไม ก่อนที่เธอจะยื่นมือที่เย็นเฉียบมาจับคอสมนึก ในฝันเขาสำลัก และหายใจไม่ออก จนตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อที่ชุ่มทั่วตัว ฝันบ้าบออะไรเนี่ย เขาบ่นพึมพำ ก่อนจะมองออกไปนอกหน้าต่าง มีเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมน้ำ มองตรงมาที่สมนึกด้วยสายตาที่โกรธแค้น วันต่อมา สมนึกเสียชีวิตในห้องพัก โดยที่ลำคอมีรอยแดงช้ำเหมือนถูกบีบรัดอย่างรุนแรง ชาวบ้านรู้ทันทีว่านี่คือการลงโทษจากแม่ตะเคียน ชาวบ้านที่เหลือเริ่มหวาดกลัว และลือกันว่าความเฮี้ยนของแม่ตะเคียนได้แสดงอำนาจขึ้นแล้ว หลังจากที่สมนึกเสียชีวิตในคืนที่ฝันถึงหญิงสาวลึกลับนั้น ดูเหมือนเหตุการณ์จะเป็นปกติ แต่แล้วเพียงไม่กี่วันต่อมา ลูกน้องที่ร่วมโค่นต้นตะเคียนเริ่มมีอาการแปลกประหลาดทีละคน สมชาย หนึ่งในคนขับรถบรรทุกซุงต้นตะเคียน เขากลายเป็นศพในคลองสายลับตอนรุ่งเช้า สภาพศพของสมชายดูเหมือนคนจมน้ำ แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ ร่างของเขามีรอยเล็บคล้ายมือผู้หญิงอยู่บนลำคอและแขนทั้งสองข้าง รอยเล็บนั้นลึกจนเลือดไหลซึมออกมาแม้ในตอนที่ศพถูกพบ ก่อนหน้านี้หนึ่งคืน สมชายเล่าให้ภรรยาฟังว่า เขาฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยสีทองที่มานั่งอยู่ข้างๆรถบรรทุก เธอไม่ได้พูดอะไร นอกจากจ้องมองสมชายด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่เย็นเยือกจนเขารู้สึกเหมือนร่างกายแข็งทื่อ ในฝันผู้หญิงคนนั้นยื่นมือมาสัมผัสที่หน้าของสมชาย พร้อมกระซิบเบาๆ ว่า พวกเจ้ามาทำลายบ้านข้าทำไม วันต่อมา นายปรีชา หนึ่งในคนที่ช่วยเลื่อยต้นตะเคียน ก็เริ่มมีอาการแปลกประหลาด เขามักพึมพำว่ามีใครบางคนตามเขาอยู่ตลอดเวลา แม้จะอยู่ในบ้านตัวเองก็ตาม ในคืนหนึ่ง ขณะที่ปรีชานั่งอยู่ในบ้านเพียงลำพัง เขาได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนมาเคาะประตูหน้าบ้าน เมื่อเปิดออกไปเขาไม่พบใครเลย แต่พอกลับเข้ามาในบ้าน เขาพบว่าบ้านของเขามีรอยเท้าเปียกน้ำเป็นทางยาวจากประตูถึงห้องนอน เช้าวันรุ่งขึ้น ภรรยาของเขาพบว่านายปรีชานอนเสียชีวิตบนเตียง สภาพศพตาค้าง ริมฝีปากเขียวคล้ำ และที่น่าสะพรึงที่สุดคือมีร่องรอยโคลน และใบไม้เปียกติดอยู่บนผ้าห่มและหมอน ราวกับมีใครบางคนที่เปียกชุ่มน้ำ มานอนอยู่ข้างๆเขา เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าคำสาปของแม่ตะเคียนมีอยู่จริงและเฮี้ยนมาก หมอผีชื่อดังในหมู่บ้านข้างเคียง ถูกเรียกตัวมาทำพิธีเพื่อสะกดวิญญาณและหยุดความเฮี้ยนของเจ้าแม่ตะเคียน หมอผีบอกกับชาวบ้านว่า ต้นตะเคียนต้นนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่ของวิญญาณแม่ตะเคียนธรรมดา แต่มันคือที่สิงสถิตของวิญญาณที่เคยถูกทำร้าย และจองเวรต่อเนื่องกันมาหลายชั่วอายุคน หมอผีเล่าว่า ในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นที่ฝังศพของหญิงสาวที่ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม และศพของพวกเธอ ถูกฝังรวมกันใต้ต้นตะเคียนต้นนี้ วิญญาณเหล่านั้นรวมตัวกันสร้างพลังอาฆาตไว้ในต้นตะเคียน เมื่อมีการตัดต้นไม้ พวกเธอจึงปลดปล่อยความแค้นออกมา หมอผีเตือนชาวบ้านว่า นี่ไม่ใช่แค่คำสาปธรรมดา แต่มันคือพลังของความเจ็บปวดและความอยุติธรรมที่สะสมมานานนับร้อยปี แต่หลังจากทำพิธีเสร็จ หมอผีกลับพบว่าวิญญาณไม่ได้สงบลงเลย แต่กลับยิ่งรุนแรงกว่าเดิม จึงต้องมีการทำพิธีใหญ่ เพื่อแก้อาถรรพ์อีกครั้งหนึ่งในวันพระที่จะมาถึงเร็วๆนี้ ในวันทำพิธีใหญ่ ขณะที่หมอผีกำลังทำสมาธิอยู่นั้น เขาเริ่มเห็นภาพนิมิตที่เผยความจริงในอดีตของแม่แก้วกัญญา และความเกี่ยวพันของเธอ กับชะตากรรมของต้นตะเคียนต้นนี้ ภาพนิมิตพาหมอผีย้อนกลับไปในช่วง100 ปีก่อน ที่ดินผืนนี้เคยเป็นพื้นที่ครอบครองของเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงด้านความโหดเหี้ยม เขามีทาสหญิงสาวจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือแก้วกัญญา หญิงสาวรูปงามที่โดดเด่นในหมู่ทาส เธอถูกเศรษฐีบังคับให้เป็นนางบำเรอ แม่แก้วกัญญามีใจรักอยู่กับชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่ท่าชื่อนายมั่น ทั้งคู่วางแผนที่จะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แต่แผนการของพวกเขาก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ เมื่อเศรษฐีจับได้ จึงโกรธโมโหมาก เขาสั่งให้ฆ่านายมั่นทิ้ง และฝังร่างเขาไว้ใต้ต้นตะเคียนที่ขึ้นอยู่กลางป่า ส่วนแก้วกัญญา ถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยม และในที่สุดก็ถูกฆ่า เศรษฐีจึงสั่งให้ฝังเธอไว้ใต้ต้นตะเคียนต้นเดียวกันกับคนรักของเธอ ก่อนตาย แก้วกัญญาได้สาบานว่า เธอจะไม่มีวันไปไหน และจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องร่างของมัน และต้นตะเคียนนี้จะเป็นที่อยู่ของเธอตลอดไป ในภาพนิมิตยังเผยต่ออีกว่า เศรษฐีที่ฆ่าแก้วกัญญาในอดีต มีทายาทที่สืบสายเลือดต่อมาจนถึงยุคปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือนายทุนผู้สั่งการให้ตัดต้นตะเคียนเพื่อสร้างรีสอร์ท และที่น่าสะพรึงกว่านั้น หมอผีพบว่าตัวเขาเอง ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีต หมอผีเห็นภาพของตนเองในอดีตชาติ ในขณะช่วยเศรษฐีฝังศพของแก้วกัญญา เขาเป็นหนึ่งคนที่ช่วยปิดบังความโหดร้ายในครั้งนั้น หมอผีรู้สึกผิดมาก เมื่อเขาตระหนักว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันคือผลลัพธ์ของบาปกรรมที่สะสมมา วิญญาณที่อยู่ในต้นตะเคียน ไม่ได้มีเพียงแค่แก้วกัญญา แต่ยังมีวิญญาณของนายมั่น และวิญญาณหญิงสาวคนอื่นๆ ที่ถูกเศรษฐีทรมานและฆ่าในพื้นที่นี้ วิญญาณเหล่านี้รวมตัวกันเพื่อสร้างพลังอาฆาตในต้นตะเคียน พวกเธอถูกขังอยู่ในความเจ็บปวด และแค้นเคืองจนกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อหมอผีพยายามอัญเชิญแก้วกัญญาออกมา เธอปรากฏตัวในร่างที่งดงามในชุดไทยสีทอง แต่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา เจ้าคือหนึ่งในคนที่ทำให้ข้าต้องตกอยู่ในชะตากรรมนี้ เธอกล่าวด้วยเสียงอันเยือกเย็น หมอผีรู้ตัวว่าตนเองไม่อาจช่วยปลดปล่อยแม่แก้วกัญญาได้ เขาพูดด้วยความเสียใจว่า ข้าขอโทษ แต่ความผิดนี้มันคงจะเกินกว่าที่เจ้าจะให้อภัย แล้วหมอผีก็ดำเนินพิธีต่อไป หลังจากพิธีที่หมอผีพยายามสะกดวิญญาณแก้วกัญญาแต่ก็ไม่สำเร็จนั้น ชาวบ้านที่เหลืออยู่เริ่มใจเสีย เมื่อแก้วกัญญาเผยร่างในนิมิต ว่าเธอไม่ได้มาเพียงลำพัง แต่นำความแค้นและความทุกข์ของผู้หญิงอีกหลายชีวิต ที่เคยถูกฝังไว้ใต้ต้นตะเคียนมาด้วย พลังอาฆาตเหล่านี้กลายเป็นพลังที่ยากจะยับยั้ง หลังจากหมอผีประกาศว่าตนเองเคยมีส่วนช่วยเศรษฐีฝังร่างของแก้วกัญญาในอดีต วิญญาณแก้วกัญญาไม่ได้แค่โกรธ แต่ยังแสดงความเจ็บปวด ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความขมขื่น เจ้าคือผู้ที่ปิดบังความจริง ที่ข้าต้องอยู่ในดินลึกแบบนี้ก็เพราะฝีมือของเจ้า หมอผีเริ่มกลัวจนตัวสั่น เขาพยายามอ้อนวอนขอโทษ แต่แก้วกัญญากลับหัวเราะเบาๆและกล่าวว่า เจ้าขอโทษตอนนี้หรือ แต่ข้าตายไปแล้ว เจ้าจะรับผิดชอบยังไง ชาวบ้านที่ได้ยินดังนั้น เริ่มหันมามองหมอผีด้วยความตกใจ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า หมอผีเองอาจมีเจตนาอื่น ที่ปิดบังซ่อนเร้นในการทำพิธีสะกดวิญญาณในครั้งนี้ ขณะที่หมอผีพยายามจุดธูปและไร่มนต์เพื่อสะกดแก้วกัญญา กลับเกิดลมพัดแรงจนไฟในพิธีดับสนิท เงาของแก้วกัญญาปรากฏขึ้นอีกครั้งในรูปร่างน่ากลัว ผมยาวถึงพื้น ใบหน้าที่เคยงดงาม กลับกลายเป็นใบหน้าของความเจ็บปวดและความโกรธ เธอจ้องตรงไปที่หมอผี เจ้าไม่เคยคิดจะแก้ไขความผิด เจ้าเพียงต้องการปกป้องตัวเอง เธอพูดก่อนที่หมอผีจะเริ่มร้องด้วยความเจ็บปวด ท่ามกลางสายตาของชาวบ้าน ร่างของหมอผีเหมือนถูกยกขึ้นกลางอากาศก่อนจะถูกเหวี่ยงลงกับพื้นอย่างแรง เสียงของแก้วกัญญาก้องกังวานในความมืด ทุกคนที่เกี่ยวข้องจะไม่มีใครรอดจากคำสาปนี้ ขณะที่ชาวบ้านพยายามช่วยเหลือหมอผีที่กำลังจะสิ้นใจ วิญญาณของแก้วกัญญาก็พูดต่อว่า พวกเจ้าคิดว่าข้าคือคนเดียวที่ถูกฝังไว้ใต้ต้นนี้หรือ ที่นี่เป็นสุสานของผู้หญิงทุกคน ที่เคยถูกไอ้เศรษฐีใจบาปข่มเหง ทุกคนที่เคยร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีชาวบ้านสักคนที่จะยื่นมือมาช่วย ทันใดนั้น ดินใต้ต้นตะเคียนเริ่มสั่นไหว เผยให้เห็นโครงกระดูกนับสิบกระจัดกระจายอยู่ใต้ดิน หญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านจำได้ว่า ปู่ย่าตายายของเธอเคยเล่าเรื่องผู้หญิงในหมู่บ้านที่หายตัวไปอย่างปริศนาเมื่อหลายสิบปีก่อน ทุกคนรู้ว่าเป็นฝีมือของเศรษฐีคนนั้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง เพราะไม่อยากเดือดร้อนไปด้วย เราทุกคนต่างมีส่วนในบาปนี้ แล้วแม่แก้วกัญญาก็กรีดร้องโหยหวน ท่ามกลางเสียงสะอื้นของวิญญาณที่ดังขึ้นรอบตัว แก้วกัญญาไม่ได้แค่ลงโทษหมอผีและนายทุนที่ทำลายบ้านของเธอ แต่ยังหมายรวมถึงชาวบ้านที่เคยนิ่งเฉยต่อความไม่ยุติธรรมในอดีต เธอประกาศด้วยเสียงอันเยือกเย็นว่า ทุกคนในหมู่บ้านนี้ จะไม่มีใครได้พบความสงบสุขอีกตลอดไป ตั้งแต่คืนนั้น ชาวบ้านที่ยังเหลืออยู่ เริ่มพบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดภายในหมู่บ้าน บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืน บางคนเห็นเงาผู้หญิงเดินวนเวียนในหมู่บ้าน และบางคนล้มป่วยหรือเสียชีวิตโดยไม่มีสาเหตุ หลังเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านก็ค่อยๆกลายเป็นหมู่บ้านร้าง ไม่มีใครกล้าเดินผ่านต้นตะเคียนอีกเลย เมื่อกาลเวลาล่วงเลยผ่านไปอีกหลายสิบปี ต้นตะเคียนได้หมดอายุขัย และโค่นล้มลงเองตามธรรมชาติ ลำต้นของต้นตะเคียนทองจมลึกอยู่ใต้ผิวน้ำ วิญญาณของแม่แก้วกัญญาจึงไปเข้าฝันชาวบ้าน ให้มาช่วยนำต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ เมื่อชาวบ้านดำน้ำลงไป ก็พบว่ามีต้นตะเคียนจมอยู่ใต้น้ำจริงๆ จึงช่วยกันนำต้นตะเคียนขึ้นมา หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้โชคลาภอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านจึงพากันนำสิ่งของมากราบไหว้บูชาเจ้าแม่ตะเคียนทอง และสุดท้าย วิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียนทองก็ปกปักรักษาคนในหมู่บ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดมา